อันนี้ก็เป็นหน้าจั่วทรงไทยด้านหลังนะครับ ความกว้างอยู่ที่2เมตร60ถึง2เมตร70ครับแล้วก็สูงเมตร90นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ฝานะครับที่เรายิงกุ ไม้หน้าจั่วนะครับเพราะว่าหน้าจั่วอันนี้มันติดกับเรือนใหญ่นะครับก็ไม่ต้องโชว์ ลูกฟักนะครับเราไม่ต้องใส่ลูกฟักนะแล้วก็ใส่ไม้ฝายิงไม้ฝาเข้าไปแทนนะครับ ไม้ฝานี้เราได้ทำการรีดแล้วก็บางใบนะครับ แล้วก็ขัดเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะยิงนะครับอันนี้เราก็ ไม้ฝาหน้าไม่ใหญ่นะครับขนาดหน้า3นะครับไม้ฝาทำเรือเขานะครับ แล้วก็มารีดแล้วก็ บางใบด้านข้างเสร็จแล้วก็ขัดเรียบร้อยแล้วก็มายิงนะ ยิงวันนี้ครับกดให้เต็มนะครับ ก็หน้าจั่วทรงไทยอันนี้ก็เป็นหลังคาที่ใช้คุมบันไดนะครับเดี๋ยวเราทำนี้เสร็จแล้วก็มาทำบันไดต่อนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ